สายตาของเขาครับโอ้โหมองเห็น มองเห็นตั้งท่าแล้วตัดสินใจ หนุมานถวายแหวก โอ้โห โอ้ยจะเป็นอะไรอ่ะมึงต้อง ฤาษีบทยาฤาษีบทยาบท
ฤาษี
มึงบท บท
โอ้ยเขาบดอยู่
เฮ้ยไอ้เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะหนีทำไมมึงหนีทำไม
เออเป็นไรอ่ะ
โอ้แม่งไม่ยืดคอให้ศอกเลยอ่ะ
เออมึงต้องยืดคอให้เขาบดยาลงไป
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เอากระจับอุดปากอ่ะ
ไอ้หนูก็จับปากไปโดนปากเขา
ใส่อะมึงก็ยื่นคอยื่นคอกูจะได้เออปักงี้
เหม็นด้วย
กางเกงไม่ได้ซัก
กางเกงกางเกงมันหลายวันนะ
ยื่นคอมาเด็กกูจะได้ศอกยื่นคอ
บอกดีๆดิ
มึงก็ยื่นคอดีๆดิควาย
มึงก็บอกดีๆดิ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นเลย
เฮ้ยอย่าต่อยกัน
เออ
เริ่มยกต่อไป
เอ้า
ยกสุดท้ายแล้ว
ไม่บอกอย่าต่อย
เอา ใช้ท่าไม้ตายครับนี่ เป็นท่าแม่ไม้มวยไทยครับ จากสมัยโบราณเขาเรียกว่าท่า ฤาษีบทยา ส่งสายตาจังหวะนี้ แล้ว ขึ้นปุ๊บศอก
โอ้โห
ทำให้
มึนหัว
นักมวยจากผู้กามครับเมาหมัดไปแล้วในช่วงนี้
ไอ้จิ๊บหายลืมมึน
ตัดสินใจจะเข้ามาน็อก แต่สายตาของเขาครับนักมวยจากตองอูหันไปเห็นสาวงามจากผู้กามประเทศทำให้เขาเสียสมาธิในการชกครั้งนี้ เขาหันไปเขาเห็นเขาหลงไหลในตัวผู้หญิงคนนี้ทำให้นักมวยจากผู้กามครับได้โอกาสใช้บาทาลูกพัน ทำให้นักมวยจากตองอูน็อกไปในที่สุดครับ
โอ้โห มัวแต่มองผู้หญิง
เห็นกันชัดไหมครับจังหวะเมื่อกี้ รอคำนี้มานานแล้ว เห็นไม่ชัดใช่ไหม เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพจังหวะน็อกอีกรอบนะครับไอ้หนูขอภาพ
รีเพย์
สมมติครับว่ารีเพย์กลับมาในจังหวะก่อนน็อก เพราะในขณะนั้นเองนักมวยจากตองอูกำลังจะเข้ามาน็อกนักมวยจากผู้กามแต่สายตาของเขาครับคุณผู้ชมเขาเหลือบไปด้านข้างมองเห็นสาวสวยที่กำลัง โอ้โห แคะเหมือนจริงด้วย
แคะฟัน
ทำให้เขาเสียสมาธิ
กินเยอะไปหน่อย
นักมวยจากผู้กามเลยใช้ท่าบาทาลูกพาน จังหวะนี้ครับทำให้นักมวยจากตองอู น็อกไปในที่สุด น็อกไปแล้ว ชัดไหมครับจังหวะเมื่อกี้ อะไรนะชัดไหมเมื่อกี้ชัดไหม เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ดูจังหวะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะ
ไม่เห็นหรอพี่ ตั้งใจดูนะ อีกรอบหนึ่งนะรอบสุดท้ายนะพี่นะดูนะ
นั่งหน้าด้วย
เห็นเปล่าครับ มานั่งนี่
เฮ้ย ไปดุพี่เขาทำไมนี่
มาดูนี่นี่
ไอ้หนูฟังนะ
ครับ
จังเองน็อกเนี่ย
ครับ
แอนตาซินเขาต้องจ่ายอยู่แล้วเข็มละห้าร้อย
ผมยังไม่เห็นได้จากใครเลยฮะ
จังหวะเมื่อกี้เดี๋ยวเองต้องได้ห้าร้อยเชื่อพี่
ครับ
ยอมโดนไปก่อน เจ็บแต่ได้ตังค์
ได้นะ
เออ
โอเคฮะ
ไอ้บาสนี่มาแล้วเนี่ยเข็มหนึ่งเห็นไหม
อ๋อ ได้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 
แต่เห็นไหมน่ะ
ขอบคุณครับ
เห็นไหม
ยังไม่ทันโดนเลย
ขอบคุณครับ อะไรนะ
หน้าหน้าให้แตกก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแตกที่หลังได้
เฮ้ย หมายถึงว่าแผลแตกบนใบหน้า
หน้า ขอบคุณครับ นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
นี่ พี่พี่ถีบไม้เต็มต้นตีเลย ฮะเรื่องกูตังกูไหมอ่ะ อ่า อ่ามามา ผมได้แล้ว
ได้แล้วเนี่ยเห็นไหมเจ็บแล้วได้
เก็บไม่ได้
เออเอาไป แล้วจังหวะนี้ครับ
ไอ้สมจริงอ่ะ
นักมวยจะเข้ามาน็อกแล้ว โอ้โหยแล้วก็นักมวยจากผู้กามตัดสินใจ ถอดถุงเท้าออกมาแล้วใช้ท่าบาทาลูกพา เราจะ เดี๋ยวเราจะสต็อปภาพนี้ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะในจังหวะน็อกเขาเรียกว่าเป็นภาพกีฬามันๆเป็นภาพช้า
โอ้ยเฮียภาพนานเหลือเกิน
ให้ท่าน อะไรพี่
ผมไม่เห็นไอ้นี่ก็บีบจมูกกูอยู่ได้เนี่ย
ผมกำลังเช็คท่านผู้ชมอยู่เห็นชัดไหมฮะ
ไม่เป็นไรนี่มึงเห็นป่ะกูได้แล้วนี่
พี่
อะไร
มันโดนถีบแล้วมันได้ขนาดนี้ผมอยากโดนถีบบ้างอ่ะ
จริงเหรอ
มีไหม
จริง
จะเอาเหรอ
มีเออจะมีเออ
เออ
จะมีหรือเปล่ามีใครให้เปล่า
จะมีใครมาให้มึงเหรอ
ถ้าโดนแล้วได้นะ
เอามันโดนแล้วมันได้ไง
มีเปล่ามีเปล่า
เออเฮ้ยอย่างเงียบไปเลยวะ มึงคิดว่ามึงจะได้ไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
แต่โดนแล้วเดี๋ยวพี่ๆเขาใจดีเขาให้อยู่แล้วแหละ
เขาให้ใช่ไหม
มีเปล่ามีเปล่า
เออ
เอามา
เอาสลับเลยปึ๊บ
พี่ออนพี่ออนสนับสนุนเปล่า
เข็มละห้าร้อยพี่
เข็มละห้าร้อยพี่
เดี๋ยวโดนแล้วได้เดี๋ยวพี่เขาให้
โดนได้ได้โอเคเนี่ยเขาโอเคเนี่ยกู
อ่ะโอเค
กูหาลูกค้าเข้าให้แล้วเนี่ย กูหาลูกค้าพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบว่าไงเจี๊ยบ เจี๊ยบเอาเจี๊ยบอีกห้าร้อยเนี่ยฮะ
โอ้โห มึงหาสปอนเซอร์ได้ดูเลย
ดีดีพี่มาเยอะๆจะได้เต็มทุกตีนหน่อย เออมา
แล้วครับมาแล้วย้อนกลับเข้าสู่เวทีมวยครับตอนนี้ นักมวยครับขอสลับตำแหน่งกันจะเป็นนักมวย จากตองอูที่จะเข้าไปใช้ท่าบาทาลูกพัดในขณะนั้นเองเขาเลยตัดสินใจ ใช้ท่าบาทา ลูก ลูก บาทา ลูกเฮ้ยบัสไอ้บัสได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปไปไป ไปไปไปรางวัลแล้วไป
ใครครับผมเหรอ
เออ
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อ่ะขอบคุณครับผมครับขอบคุณนะครับ โอ้โหคุ้มมากเลยโดนถีบหน้าได้ร้อยหนึ่งกู
นู่นอีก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 
ยังนี่ยัง
อ๋อนี่อีกเออเออนี่มา
เออมึงรับตังค์มาก่อน
รับก่อนรับก่อน
โอเคด้วยขอบคุณครับ
เบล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 
มึงรับตังค์มาก่อน แต่มึงต้องทำตามสัญญานะขอบคุณครับลุง
ครับครับผมครับเออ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 มามา
ครับ มามา จะได้หนักๆหน่อยมา อ่ะมึงนั่ง
นั่งนะ
ไป
จังหวะนี้ครับบาทาลูกพัด แม่ไม้มวยไทย จากสมัยเก่าบาทา โอ้โหเกี่ยว
เกี่ยวเข้ามา
เกี่ยวเข้ามาแล้ว ทำให้นักมวยจาก
เดี๋ยว
ฮะ
ภาคไปเรื่อยๆยังไม่เข้าที่
แล้วจังหวะนี้ครับเขาตัดสินใจ ใช้บาทาลูกพัดไปที่ปลายเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เอาออกซิเจนก่อน
มีมีขอหายใจ ทำให้จังหวะนี้ครับนักมวยน็อกไปในที่สุด เป็นไงฮะ
นะ
ว่าไงครับ
อีตอนผมยกกับฝั่งนู้นเขาเห็นอะไรของผม ไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
ผมชนะปะเนี่ย
ชนะไปแล้ว
ไป
เต๋าเต๋าอยากได้ตังค์ห้าร้อยไหมลูก เฮ้ยเฮ้ย บาทาลูกพัด
ทำ
อย่างนี้ได้ไหมวะ
มีทำตัวเองด้วยเหรอ
ไม่ใช่มี
ชนะชนะครับ
ขอเดชะประเดี๋ยวนี้
ชนะเหรอ
ชนะปะ
ไม่เฮ้ยเราชนะ
มึงแพ้มึงแพ้
ผู้กามชนะเว้ย
ชนะยังไงอะ
ก็มึงโดนบาทาลูกพัดไปไง
โอเคชนะก็ชนะกูลืมเรื่อง เออชนะ
ขอเดชะ